เอาละครับ เราก็อยู่ตรงฉากที่เราจะคุ้นเคยกันอีกหลาย ๆ ปี หลาย ๆ เดือน หลาย ๆ ทศวรรษหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าฉากนี้เราน่าจะได้ใช้กันอีกหลายเทคนะครับ นี่คือฉากห้องเรียนนะครับ ก็ฉากนี้ก็น่าจะมีหลายอย่างที่เกิดขึ้น อีกหน่อยก็จะมีเล่นเกมกันทำโทษกันวาไรตี้อาจจะมีทำ vlogging บ้าง ต้องแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่แขกรับเชิญที่มานะครับ ก็ต้องขอบคุณ White Diamond Studio นะครับ ที่ให้ใช้พื้นที่ดีๆสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟที่โคตรจะสว่างตอนนี้นะครับ ผมไม่อยากจะบอกว่าผมนี่ตาแทบจะบอดนะครับเนี่ย โอ้โห Amazing มากครับ คงจบลงกันแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะพาทัวร์เดี๋ยวนะสวัสดีครับ วันนี้ผมเคจาก Freedom Thailand นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องยินดีมานำเสนอนะครับ จะมาดูบ้านหลังที่ 2 ของ Freedom นะครับ ต่อไปนี้นะครับ พื้นที่หลาย ๆ อย่าง รายการหลาย ๆ อย่างที่เราจะถ่ายจะเกิดขึ้นในที่นี้นะครับ White Diamond Studio นะครับ เราจะใช้ตรงนี้เป็นที่หลักนะครับ จะมาน่าจะสัก อาทิตย์ละ 2 วันนะครับ เพื่อมาถ่ายรายการเล่นเกม Variety ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างเป็นไงบ้างนะครับ ไปดูเลย เอาละครับ นี่ก็คือ setup โดยรวมนะครับ ตรงนู้นก็เป็นฉากนักเรียน ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำเสนอนะครับ แต่ตอนนี้จะให้ดูเซตอยู่เบื้องหลังก่อนนะครับ ว่ามาตรงนี้กันนะ เราจะเรียกว่า low cost production ไม่ได้หันไปตรงนู้นให้เขาดูตรงนู้น ให้เขาดู setup นี่นะครับ จะเรียกว่า low cost production ไม่ได้นะครับ ที่นั่งตรงนู้นก็คือ extra นะครับเขาไม่รู้เขามาทำอะไร
ขับรถครับขับรถ
อ๋ออันนี้เด็กเสิร์ฟน้ำค่ะ
เราจะใช้กล้อง 2 ตัวนะครับ ที่ถ่ายอยู่ก็คือตัว 5D นะครับ ตรงนี้มี 6D ตัวหนึ่งจะเป็นตัว Y แล้วมีไฟ 3 ตัวนะครับ ไฟ 800 ตัวหนึ่ง802 ตัวใช่ป่ะจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ก็ 600 ป่ะ
600ครับ
ก็คือเราจะเรียกว่า low cost production ไม่ได้นะครับ ค่อนข้างจะลงทุนนิดนึงนะครับ ต้องขอขอบคุณ senior จาก Freedom Thailand นะครับ
แชร์เลย